ขึ้นแล้วครับ ปลุกลุก
เออเหยียบเขา
สวัสดีครับ วันนี้เราพาเด็กๆมาชมน้องหอมแดงนะครับ ที่สวนสมเด็จศรีนครินทร์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งวันนี้คนก็มีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันครับว่า จะมีพี่น้องมาเยี่ยมชม น้องหอมแดง สักมากน้อยกี่คนเนาะครับเนาะ
เอ้าหมูเด้งเมื่อยแล้วไปเดิน ไปดูหมูเด้งกันครับ ไม่ใช่หมูเด้งสิหอมแดง น้องหอมแดง <laughs> โอ้ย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 มันงับมือไหนนั่น <laughs> น้องหอมแดงไม่ใช่น้องหมูเด้ง
มันอันหนึ่ง ไปอีกอันหนึ่งสีฟ้าๆนี่มีอีก แม่
อะไร
อะไรนะ
ปลาแรด
ไหน ปลาเล็กหายไปเลย เฮ้ย ปลาเล็ก
รู้ว่าตัวใหญ่
เนี่ยอุ้ย อะไรนี่
ที่ตัวใหญ่เลยอันป้าอย่างก่อนนะ
ดินเบิงอยู่ไกลๆว่าต้องเบิงขนาดนั้น
ป้าอย่างนั้น
นี่ว่าต้องเบิงขนาดนั้น
ป้าเบิกบ่แม่นอยู่บ่
เบิงไกลๆนี่ป้ายอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ป้ายอะไร
บรรยากาศ
กัดบ่แม่กัดบ่
ตัวใหญ่ปะนี่มันกินคนเลยดิ ลงไปหนิกินเลยดิ
ปลาคูบ่เนี่ยไม่ปลา ตัวใหญ่มาก คนเยอะมาก เดี๋ยวไป ซื้อตั๋วครับ ไปดูน้องหอมแดง อันนี้บรรยากาศทางเข้ามีคน ที่ถ่ายรูปและคนให้อาหารปลา
เออจ้าอยู่นี่นะ
ต้นไม้เยอะครับร่มถึงอากาศจะร้อนแต่ก็ เย็นสบายนะครับเพราะว่ามีร่มไม้เยอะ มีตู้หยอด
หยิบภาชนะไปวางรอที่ช่องรับอาหารปลาแล้วกดปุ่มค่ะ
มีตู้หยอดให้อาหารปลาด้วย
มีปลาชะโดแล้วปลานี่
ครั้งละ10 บาท หยอด
เราจะได้เจอปลาชะโดไหม
ใส่กระปุก
หยิบภาชนะไปวางรอที่ช่องรับอาหารปลาแล้วกดปุ่มค่ะ
ซื้อตั๋วครับซื้อตั๋ว เด็ก10 บาท ผู้ใหญ่35
มีเงินไหมล่ะออมมีเงินไหมล่ะ
เงินในกระเป๋า
อะไรค่ะ แม่รู้จ่ายเอง
เงินในกระเป๋าพอไหม จกในกระเป๋า
อะไรนะ
ซื้อตั๋วก่อน
เด็กกี่บาทนะ
เด็ก10 บาทค่ะ
ไหน
ผู้ใหญ่ 35
เอานี่หนูไปซื้อเลยของหนูน่ะ เด็ก
หืม
บอเอาหยัง
อะไรนะ
และอุ้ยมีนั่นด้วยอุ้ยมีนั่นด้วย
และปิด กระต่าย
กระต่ายครับ
ท่านนั่นหนูบ่น่ะหนูตะเภาบ่น้อย
คือกันเลยเฮ้ย
ๆลิงกระรอก
มันเหมือน เด็กหน่อยเหมือนนั่นน่ะ อันนี้เขาเรียก
ตัวเล็กน่ารัก
แต่แพง
เสียงปวกสัตว์ แต่พ่อสาวหล่อมากเลย อาหนึ่ง
เอาครับหลานมา
ต่อ
หมูเด้งมาแล้ว
อะไรนะ
น้องหอมแดง ยินดีต้อนรับ
น้ำหอมแดง
ว้ายอันนั้นหอมหยังขึ้นมาเร็ว
คนไม่ค่อยเยอะ
ว้าย หมูหอมแดงหอมแดงป่ะ ไม่ใช่หมูเด้ง <laughs> น้อง หอมแดง เพื่อนของน้องหมูเด้ง <laughs> อยู่คนละที่กัน โอ้ ฮิปโปโปเตมัส นี่ครับตัวใหญ่เลย อันนี้พันธุ์ใหญ่รุ่นใหญ่เนาะ ดูน้อง อันนั้นน้องหอมแดงเนาะ เข้ามาเอิญหมูเด้งหัวแมนเด้อ อันนี้แม่น้อง
หอมแดง หอมแดง
นั่น
เดินเมืองหอมแดง
หอมแดง
ไปขี่หลังวะโดด
พ่อหนูบ่เห็นน่ะ พ่อหนู
เอายังสิบ่เห็นหืม
อืม
พ่ออุ้มหนูแน่น่า
น่ารักเลยตัว
เออตาหักเนาะ
รัก
มันใหญ่ขึ้นมันก็เกลี้ยงเขา
ตาหักค่ะ
เดี๋ยวมันเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะแม่นบ่
พ่ออุ้มแม่
ที่อยู่จังหวัดใดมันเป็น
ก็คือแมน
ตัวใดอยู่
ชลบุรี
ชลบุรีเป็น พันธุ์น้อยพันธุ์แคะ
พันแคะ
อันนี้พันธุ์ใหญ่
พี่อ้วน
แต่ว่าเกลี้ยงขึ้นเนาะ
แม่อุ้มหนูแน่อุ้มหนูนะ
อืม
กลุ่มเฮ็ดหยังก็แนมเห็นอยู่เห็นซ้ำกัน บ่ได้มันหนัก
อุ้มมาอุ้มแน่พ่ออุ้มแน่
เอาขึ้นเหยียบ
บ่ได้
พ่ออุ้มแน่พ่ออุ้ม
มันสิตก
เดี๋ยวแป๊บนึง
แน่ พ่ออุ้ม
แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อถ่ายก่อน
ก็เห็นล่ะตัว
มีนุ่มบ่
คนมาดูเยอะเลย
เขาแล้วมีบ่
นี่
น้องหอมแดง
แล้วผมคิดคือบ่
น่าฮักขึ้นนะครับ ปุกลุก
เออเหยียบเท้า
เหี่ยวคือเหลืองแต่บ่ได้แปรงฟันบ่ <laughs>
เห็นไหม
เบิ่งติล่ะน่ะเห็นบ่ เห็นบ่
พ่อไปเบิ่งดัง
ทางผีก็มีบ่
ไม่
ทางนั้นหอมแดงทางนี้กระเทียมบ่ อันนี้น้องกระเทียมหรือเปล่า
หนูบ่เห็นนะพ่อ
เออเดี๋ยว พี่ๆมันอยู่ทางพี่ กินหญ้าอยู่
พ่อหนูบ่เห็นพ่อ
นั่นไงกินหญ้า
โอ้มัน
พาหนูไปเบิ่งแน่
อยู่น่ะ
กินหญ้าคืองัวเลยตอนนี้
พ่อหนูบ่เห็น
จ้า จับตรงนี้
เออเดี๋ยวให้ดู
พ่อช่วยไหม
จับตรงนี้ก็ดีแล้ว
ช่วยหนูขึ้นนะ
จับไปจับไป
หาลูก ว้าว
เห็นปะ ตัวใหญ่เลย จับแน่นๆยืดขึ้น ยืดขึ้น โอ้ อันนี้บ่มีลูกเนาะ
เป็นอามันพ่อช่วยหนูลงไง
นั่นดิ
พ่อหนูไม่เห็น พ่อหนูไม่เห็น
อุ้ยดูน้องอะไร น้องหอมแดง
เร็ว อย่าปีนขึ้นมันจะตกลงไป
แม่มได้บ่ อืม ตรงนี้ก็สวยแล้ว น้องหอมแดงกับแม่อ้วน อ้วน น้องหอมแดงยกนิ้วด้วย <laughs> แลบลิ้น
เบิ่งทางนี้ก่อน เบิ่งทางนี้ก่อนแล้วก็ไปเบิ่งทางนู้น
ไหน อุ้ยอันนี้หมีตัวนี้
มีแพนด้าเหรอ
หมีอะไรเนี่ย อุ้ยหมีหมา หมีหมาหมาหมี
เหมือนมันไม่เคย
ตกลงเป็นหมีหรือเป็นหมาหรือเป็นหมาหรือหมี อุ้ย นี่ ตัวใหญ่เลยตัวนี้
มันมีว้าว มันยืนได้ด้วย
จะปีนเข้าไหม
มันยืนได้ด้วย
โอ้ยไต หมีไตลาว
อ้าวทำไมตัว
กระโดด โดด
อ้าวมันกระโดด
อุ้ยหมีมาแล้ว หมีใหญ่มาแล้ว
แม่ขอไอ้ว่าหมีอะไรอุ้ยแม่มันยืนได้ด้วย
โคล่าหรือเปล่า
หมีหมาเหรอ
หมีหมา
แม่มันยืนได้ด้วย
หมีหน้าเหมือนหมา
มันอยากปีนบ่หรืออยากออก
มันอยาก
คนเลยอ่ะ
มันอยากออกแล้ว
มันก็มีแต่ปูนเนาะบ่มีกกไม้กิ่งไม้มันนั่นเลย
นั่นเดี๋ยวคุณถึง
มันปีนบ่ถึง
เมื่อกี้มันยืน
เขาก่ออิฐขึ้นไว้เพื่อหยังบ่ให้มันปีนบ่
มันยืนนี่
มันอยากกินอย่างเขียวๆเนาะ
นะครับนะครับหลังจากชมน้องหอมแดงนะครับและก็สัตว์ต่างๆ นานาชนิดหลากหลาย หนูๆก็มากินไอติมกันครับ แก้เมื่อยคลายเหนื่อยคลายร้อนกันเนาะก่อนที่จะเดินทางกลับบ้าน ก็อย่าลืมมาชมกันนะครับ น้องหอมแดง สวัสดีครับ